ช่วงนี้ขอสนับสนุนโดย เครื่องดื่มแลคตาลอย ไม่ต้องไปซื้อที่ยอดหอคอย แค่มองก็ตาย้อย กินแล้วตาคล้อย เหมือนคนเมากราว น้ำจิ้มพันท้ายนรสู
อ้าวว่าไงปู อ้าวไม่ใช่
ใครไหวก็อยู่ แต่ที่รู้กูไปละ ไม่ไหวจริงๆวะไปละ ปลากระป๋อง ตาสามแก้ชัวร์ส่งกันไปปุ๊บ ตอบปั๊บ แก้โดยทันตา ช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ เบอร์ดีโรบัสต้า น้ำตาย้อย ฮะ
มีกรมีกร
น้ำป่าแท้ แต่คน แต่คนว่าสั้น น้ำป่าแท้ ตาคนแบกทีม ช่วยกูหน่อยก็ได้นะ สักนิดสักหน่อย สักนิดสักหน่อยช่วยกูหน่อยก็ได้นะช่วยกูหน่อย
กูกลับละช่วยกูหน่อย
เครื่องดื่มเพียริคุ รสลิ้นจี่ ดื่มที่ไหน นอนที่นั่น ไวตาโบ ร้องไห้เป็นไดโบ สุดท้ายแม่งโง่รอเขากลับมา ก็รอเท่านั้นแหละเขาไม่กลับมาหรอกว้าย ซอส ตาภูเขางาน เอางานเพิ่มไหมจ๊ะ เอางานเพิ่มหรือเปล่า original ฮาหน้ามืด เหมือนมุกฝืดๆที่เล่นอยู่ตอนนี้ ฮาไหมล่ะ <laughs> ไม่เลยจ้ะ พักก่อนง่วงก็ไปนอนเนาะ พักก่อนจ้า พักก่อน
ขอขอบคุณ แซลมอนแล็บ ผู้สนับสนุนงาน artwork สวยๆ สำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ ขอบคุณครับ